สวัสดีค่ะเป็นมูลชาว Socialcam ทุกคนนะฮะ
สิพูดกัน
เจดาแนวกินมันอยู่เบาเล่าค่ะเบาดาวแนวกินเล่าเล่าแบบ ลาบเลือดค่ะพี่น้องค่ะเลือดแบบสดสดเลือดแบบสดสดใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง แบบ พูด คือกินให้เบิ้ง หน่อยเป็นยังคือคนเหรอคนที่ยังเหรอ เดี๋ยวเจด้าหาตับก่อนเพราะว่าเจด้ามากินตับค่ะพี่น้อง ตับ รสชาติขมๆ นึงก็ข้าวเหนียว แซ่บ แซ่บมาก ผิวแห้งอยู่นี่มันเนี่ย กินอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ไปหาจัดมา
ว่าบ่กินบ่บ่นึกว่าอีหยัง
ลาบเลือดได้เนี่ย พูด
ยังไม่สิกินนะ
มากินดิอ่ะ <laughs> แบบนั้นเนี่ยมีแต่คนอ้วนๆค่ะเห็นอยู่ว่าพุ่งคนมาหัน กินกำยังอ่ะ เหนื่อยยังวะ พี่น้องค่ะวันนี้เจ๊จะมาเล่าให้ฟังว่า ลาบเลือดนี้มันสามารถทำอาหารได้สองอย่างมันสามารถทำเป็นแบบสุกก็ได้สุกก็อร่อยดิบก็อร่อยเดี๋ยวจะได้กินชิมดิบๆให้ดูก่อนคำหนึ่งอีกคำหนึ่งแล้วจะได้จะไปทำสุกมาให้ดูโอเคปะ เอาตับเพราะว่าเจด้าชอบกินตับโอเคปะ นี่ลาบเลือด <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เจ้าจะไปให้แบบสุกมาให้กินให้แบบสุกมาให้เบิ่ม ค่ะเพื่อนๆค่ะเจด้า ได้มาแล้วเดี๋ยวเทแป๊บหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินมาเด้อ
หม้อแบบอัตคัดขัดสนมากคือแบบครอบครัวอีสานครอบครัวอลเวงนะคะนี่จะได้ไปคั่วมาแล้ว
ก้อยก้อย
นี่ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคั่วแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงเพราะว่าถ้าคั่วสุกมากมันจะแบบไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
กินน้ำมันยามา
แต่คนอยากกิน
แต่อยากก็เนาะ
ให้เขาเอ็นติบขาวเลยนี่แหละเจ
อร่อย คำหนึ่งนะคะเดี๋ยว จะมีคนว่างกินส่วนด้วย
เดี๋ยวรสดีมันเลยเจ้ะ
อร่อย
นั่น
ต้มกูไม่ต้ม
โอ้ยเอาเนี่ยน้ำตาเนี่ย
มีคำหนึ่ง ไปแล้วค่ะอาหารอีสานมันก็อร่อยอย่างนี้แหละ กินได้ใครอยากได้จะได้เป็น อยู่ในบ้านในเรือนนะคะต้องแบบมีเนื้อดิบๆนะคะเพราะเจน่าจะกินเนื้อนะคะกินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เอาแล้ว